อ่านี่เนาะกินกาเติมเด้อนี่เด้อกาเติม
นี่แซดแซดนี่นี่รักษานี่
อ่านี่สลองมันเกิดอยู่นอกสถานที่เนาะอยู่ตามดาวเนาะนี่เนาะ อ้าวเตรียมเตรียม โอ้ยจัดงานวันเกิดให้หัวหน้าเพิ่นเนาะมื้อนี้ เฮ้ยบ่มีหยังนะมาอยู่ตามดาวเพิ่นบ่มีขายเค้กก็มีแต่เบียร์ได้ให้กัน
ตีแล้วตีแล้ว
เอาฮ้องเพลงได้ไหม
มาห้องก็ได้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีแนวเปื่อยอะไรเกี่ยว
อ้าวนี่เนาะมาตามดาว
อะไรพวกบัดค่อยท่าแล้ว
แล้วมากินจุ่มเนาะอากาศ
เออเสียง
จะหนาวเนี่ย
เบิดคอมมา
เออครับใช่เปิดในคอม
นี่เนาะทีมงานเนาะ
มีเค้กเนาะเขากลับมาเป่าเบียร์
อืมนี่เนาะสลองมันเกิดผู้นี้
เป่าเลยตอนมันมีอาหารงามจึงงาม
โอเค
อ่า
เป่าตอนอาหารมันจึงงาม เอาผมนี่เค้ก
นี่เนาะอยู่ห้านอยู่ ตามดาวเฮาเมาห้านมื้อนี้
ห้องห้องห้อง
เฮาปิดห้าน
หกแก้วก็ได้
เฮาปิดห้านสลองให้ หัวหน้าเพิ่นเนาะ
โดยแจม
อืม
เทม
อ่านี่เนาะกินกาเติมเด้อนี่เด้อกาเติม
ฝุ่นคือ
ห้าแสน
ปลาบ่มีกระดูกเนาะเนี่ยหรือว่าปลาสโตเจียนก็เอิ้นนะ
เดี๋ยวมือมื่น
นี่เนาะ
มื่น มือทาง
ปลาสโตเจียน
คันแรกคันแรก
กินจุ่ม
แดดมีหยังแล้วก็
จุ่มปลาสโตเจียนเนาะนี่
คันแจ้ง
ทีมงานนะ
คันนั้นยังเป็นเก่าๆก็กลับ
กิโลละเจ็ดแสนเนาะนี่เนาะ
สวยเลย
เอานัดมา
อ่ามาแล้วเนาะอาหารเนาะ มานี่ต้องสั่งเนาะนี่เนาะ เซาซูซู
ย้อนลูกสู
เออยอดมักซู เออ
เต็มโต๊ะยังใช้อีกวันนึง
อ่า เดี๋ยวเนาะเอามากินอยู่ห้านนี่หัวหนึ่งแสนห้า เป็นมึม แล้วเกิมสวด แหน่ ไปทุกบอลทุกบอลต้องมีบอลซื้อเนี่ย เขาจะมารอขาย
นี่แซดแซดนี่นี่รักษานี่นี่รักษานี่
จับสาร
อืมปลาคอน้อยเด้อนี่เด้อเห็นบ่เนี่ย หมอนดักจานตัว ตามดาวเด้อ
ลูกเอ่อลูกลูกป่านะป่าปากกระเบน
ปลากระเบน